สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเรากันสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างบอลเร็วทีมชาติไทยเราครับเหมียววัชรียานวลแจ่มคนนี้เลยนะ ล่าสุดเนี่ยเธอก็มีรายชื่อนะครับติดทีมชาติไปแข่ง เอ วี ซี ครับที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างดีใจและก็ยินดีกันอย่างมากเลยนะครับ ที่เธอได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆนะ เธอก็ได้รับโอกาสยืนเป็นบอลเร็วตัวหลักนะครับ ร่วมกับเตยหัตถยาใน เอ วี ซี ครับปีนี้ด้วย และก็ที่สำคัญเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ดีมากเลยนะครับในรายการนี้ทั้งเกมบุกเกมบล็อกและเกมเสิร์ฟนะครับ ถือว่าสามารถช่วยทีมได้เยอะมากเลยทีเดียวในตอนนี้ ถือว่าเป็นอีกคนนะครับที่สอบผ่านแล้วก็เล่นได้โดดเด่นมากเลยทีเดียวใน เอ วี ซี ครับปีนี้ครับ คือมีจังหวะตบฝังหนักๆเนี่ยหลายแต้มอยู่นะครับสำหรับวัชริยา ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็มีเจอกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่เธอก็สามารถผ่านมันไปได้นะครับ แล้วก็พัฒนาพิสูจน์ให้แฟนๆเห็นแล้วว่าเธอควรยืนในนามทีมชาติไทยครับ จะบอกเลยว่าเธอนิ่งมากเลยนะครับ แล้วก็มีสติสมาธิเนี่ยดีมากเลยทีเดียว ฟอร์มคือดีเกือบทุกแมตช์เลยนะครับที่ได้ลง ถือว่าได้รับโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยเล่นดีมากเลยทีเดียวนะครับ เธอพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับวัชริยาใน เอ วี ซี ครับปีนี้ ยังไงเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็รอเชียร์เธอและทีมชาติไทยเรากันต่อไปนะครับใน เอ วี ซี ครับที่ฟิลิปปินส์ในปีนี้ครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าสาวไทยเราจะคว้าแชมป์ในปีนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะโดนทีมอื่นปาดแชมป์ยังไงก็ต้องรอดูนะครับ ปีนี้เนี่ยไทยก็ถือว่าเป็นเต็งแชมป์เลยนะครับใน เอ วี ซี ครับ แต่เราก็ไม่ควรประมาทนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนัดนัดแรกนะครับก็แพ้ให้กับญี่ปุ่น สามต่อศูนย์ เซตเลยนะ น่าเสียดายมากเลยนะครับ แต่ก็เชื่อว่าทีมชาติไทยเราจะพัฒนาและก็คืนฟอร์มกลับมาได้แน่นอนแล้วครับ ยังไงเราก็ต้องรอดูเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ